สวัสดีจ้า หมอลำทำเกษตรสิพาพี่พาน้อง มาซิมบักแตงโมปลูกแบบคนขี้คร้านจ้า พิกัดอยู่บ้านโคกเที่ยง ตำบลคันได อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นแปลงของคุณสุรพลแสนทวีสุขค่ะ ปลูกแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหันได้ผลเป็นที่น่าพอใจ สิได้ฮู้กันมื้อนี้ละ ว่าหวานหรือบ่หวาน เพิ่นปลูกแบบเอาน้ำหมักไส้เดือน หรือว่าฮอร์โมนไส้เดือนในการลดต้นทุน ปะไปซิมนำกันจ้า มาผ่าบักโมจ้ะ
อืมอันนี้อันนี้บ่ผ่าเนาะอันนี้ฝากมาให้ครับผ่าหน่อยนี่อันนี้มันมันน่าสงสัยว่ามันสิสุกหรือบ่สุกนี่มันสีแดงหรือบ่แดง
มันเค็งกว่ากันแม่นบ่
แม่นแต่ตัวนี้เนี่ยแน่นอนเลย ตัวนี้
ตัวนี้สุกคักแม่นบ่
สุกแห้งสุกฮอดเปลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ตัวนี้ประมาณแปดสิบความสุกของมัน
เอาลองเบิ่ง
คนคนที่เอาไปขายนี่ สามารถเอาไปตั้งเทิงฮ้านได้ประมาณ
หมอซ้ำนี่แม่นบ่จ๊ะ
เจ็ดแปดมื้อแม่นครับแต่ตัวนี้นี่ตั้งได้บ่หลายบ่หลายมื้อเด้นี่นี่
ซ้ำ ใส่สิขาด
มันพร้อมกิน
อืม
ถ้าเราสิขายเราขายขายงูซ้ำนี่
อืม
นี่ซ้ำนี่คือขายรถให้พ่อค้าแม่ค้าเขาเอาไป
อ้าวผ่าเบิ่งบัดนี้พี่น้องผ่าเบิ่งจ้ะ
ให้เอาพาเบิ่งการพางูเขาเห็นร่องร่องนี้มันสิมีในในที่อยู่ตรงนี้เขาพาไปนี่สิบ่ค่อยเห็นในพาลงลงร่องร่องสีดำๆมัน
อืมวิธีการผ่า
ทางจั่วจั่วฟังเด้อนี่
โอ
นี่คือ้ ถ้าไปอยู่กับพ่อค้าแม่ค้านี่มันจะแดงขึ้นอีก แดงขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่านี่คือเอิ้นว่าในสีเขียวกวางจักเขียวกวางเป็นแนวใดเนาะเกิดมาวันเคยเห็น
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าได้สีเขียวกวาง
มีแต่ผู้เฒ่าว่าในสีเขียวกวางตัวนี้ส่งขึ้นตลาดตะกอได้ เพราะว่าระยะการขนส่งนี่อย่างขี้ไรก็สามมื้อเนาะ
อืม
ตัวนี้เขาเอิ้นว่าเนื้อทราย ถ้าถ้าเราบังคับมันหลาย เขาเอิ้นว่าแตงโมบังคับสุกนี่ เขาจะมีพวกสารยูนิแอร์สารตองเก้าหรือหยังก็ช่างเฮ็ดให้มันสุกเร็วกว่าอายุ รสชาติจะไม่ได้
อืม
แต่สีสันน่ะจะให้ก็คือว่ามันจะแดง
อืม
แต่ว่ามันจะบ่หวาน ถ้าบักโมอายุหกสิบห้าวันขึ้นไป
อืม
เขาจะสร้างเนื้อทรายนี่มันจะเป็นเม็ดคล้ายๆกับคล้ายๆกับสีทรายนี่จังสีจังสีขาวๆนี่
อืม
มันเวลาเราหยำมันจะดังก๊อบก๊อบก๊อบฟังเสียงเด้อ
อืม
นี่ฟัง
อืมอืม
นี่คือความกรอบของเพิ่นนี่ นี่ เนี่ย
อืม
ความหวานอาจจะหวานแห้งนี่ โอ้ยหวานคักหมู่นี่
หวานแล้วแม่นบ่
ครับหวานแรง คนเป็นเบาหวานน่ะกินบักโมใส่ปุ๋ยไส้เดือนปลูกนี่ค่อนข้างที่จะเสี่ยง
อันนั้นบ่ อั่น เกี่ยวกันบ่ว่าเนื้อมันแน่นกับรสชาติมันหวานนี่มันสิขึ้นอยู่กับปุ๋ยที่เราให้ พวก
มันก็มีส่วน
อั่นปุ๋ยปุ๋ยไส้เดือน
มันก็มีส่วน เพราะว่าสวนอื่นเขาเจ้าบ่เป็นแนวนี้ สวนอื่นเนื้อมันจะสาก
แต่ว่าอยู่นี่น่ะเนื้อแน่นแรง
อันนั้นเฮ็ดแบบง่ายง่ายแล้วก็ต้นทุนบ่หลายนำ
อ๋อ ปลูกแบบขี้คร้าน
โอ้ย ขี้คร้านมาเฮ็ดแต่ยามคืน
กลางวันมาก็ไปอยู่อู่
กลางวันก็ไปอยู่อู่ไปซ่อมรถอยู่พู้นไปขายอะไหล่อยู่พู้น
อืม
กลางคืนมาก็มาให้น้ำให้ปุ๋ย
เบิ่งพี่น้อง อ๋อ หวาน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 ขนาดว่าติ
พวกกาพวกหนูก็คุยกัน ไว้ถึงมารบกวน
ฮะ
พวกกาพวกหนูนี่ก็คุยกัน กากากาเป็นหยังมาขอกินบักโมอย่าเพิ่งกินมันสุก บอกเพิ่น
<laughs> ให้ข้อยใช้หนี้ก่อน
อืม ขอให้ใช้หนี้ ธ.ก.ส. ก่อนจั่งมากินเด้อ
<laughs>
ไปเด้อ
โอ้ ไปล่ะ
แม่น มื้อวานนี้ก็ผ่าให้หน่วยหนึ่งก็มากิน
เออ
มาเด้อเพิ่นสิมีกาผัวเมียอยู่คู่หนึ่งอยู่นี่
เบิ่งพู้นน่ะ บ่
ครับ
ว่าไปอีกล่ะ
อีตลาดเวลาผมอยู่นี่ยามมื้อเช้าน่ะ ให้น้ำต้นไม้อยู่ เพิ่นสิมาจับปลายไม้ต้นนี้
อืม
จับแล้วก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กฮ้อง เป็นหยัง
แต่ว่าสวนอื่นเขาเจ้าก็ว่ามันมีปัญหาเรื่องกามากินเดะ
บ่ค่อยมี
อยู่นี่บ่มีแม่นบ่
กานี่หลายคัก
อืม
จับนำสายไฟเต็มยามมื้อเช้า แต่ว่าคุยกันรู้เรื่องไง
ฮ้วย สร้างว่าแท้บัด
<laughs> เอาไปหาเบิ่งติล่ะมันมีรอยกาจ่อบ่ห่วยเดะนั่นน่ะ
อือ บ่มีตั่วล่ะ
บ่มี
มีแต่หน่วยงามงามแต่ว่าบ่บ่
<laughs>
บ่มีรอยกาจ๋อพี่น้อง คืออยู่เดะล่ะเนาะคุย
บ้ง บ้งก็บ่ค่อยกิน
คุยกันรู้เรื่อง
เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้ปัก ให้ปักหลัก ใส่คาถากันบ้ง
ปักอยู่บ่ล่ะ
ก็ใช้คาถาเอา
อืม ยาว่านยาเราก็บ่ค่อยได้หัวซาติซั้นฟังเว้า
อืมบ่
โอ
ผมเป็น้คนบ่มักยาปานใด
บ่มัก
ย้าน
ฉีดว่านฉีดยา
อืม
อืม ฟังติล่ะพี่น้อง แสดงว่าบักโมสวนนี้ปลอดภัยคัก
แต่ว่าก็อย่าเพิ่งการันตีเด้อว่ามันสิได้กำไรในกรณีที่เราเฮ็ดหลาย
อืม อืม
อืม เฮ็ดเล่นเล่นน่ะเป็นตารวย เฮ็ดเล่นเล่นน่ะเป็นตามี
แต่หยี แต่หยียิงยี่ใส่ล่ะ
คันเฮ็ดอีหลีน่ะเจ๊ง
<laughs> แม่นบ่ <laughs>
<laughs>
เฮ็ดส่ำนี้พอดีพอดีเนาะ
ครับ ก็แรงเราถึง
เฮ็ดส่ำนี้พอดีพอดี ส่ำแรงถึง
ครับ ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดเที่ยวนี้สิว่า ผมสิเฮ็ดอีก ตาม ติดตามอีกเที่ยวหนึ่งอยู่ว่าปุ๋ยเรานี่มันนิ่งแท้บ่ ถ้ามันเป็นจั่งซี้แล้วนี่ก็จั่งสิเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์ออกมา
อืม อืม
ครับ เพราะว่าเวลาเราพ่นให้ปุ๋ยให้หยังทางใบนี่ ก็ใช้ในปริมาณ ศูนย์จุดห้า ลิตร นั่นหนักเลย เริ่มบ่ไหวแล้วเดะคน
เริ่มบ่ไหวแล้ว หนัก หนักเดะนี่ หนักเดะนี่ว่าซั้น
ทีมงานเราหนักอีหลีครับ อื้อ
อืม
หน่วยนี้ประมาณสี่โล บ่ไหว
<chuckles> หวานแรง
หน่วยนี้ประมาณสี่โลกว่า
นี่บ่
คือสิเข้าห้าโลอยู่ดอก
นี่บ่
แม่น
อืม เอาบัดนี้ตลาดเราขาย เราขายไสน้อบัดนี้ ณปัจจุบันนี้
ตอนนี้ ตอนนี้ตลาดเต็ม
ตลาดเต็ม
ปัญหาของเกษตรกรก็คือว่าเฮ็ดได้แต่ขายบ่ได้ ถ้าพ่อค้าเพิ่นมา มา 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 มาขอแบ่งก็เว้าง่ายง่ายว่าข้อยสิไปขายให้เจ้า แต่ว่าข้อยขอห้าสิบเปอร์เซ็นต์เด้อล่ะ
อ๋อ ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่ง
อืม ผู้เราเป็นเกษตรกรก็เลยพลอยน้อยใจเนาะ
ก็ต้องยอม
ต้องยอมแหล้วบัดนี้
ครับ เพราะว่าเราบ่เก่ง
อืม
เรื่องการค้าการขาย ถ้าให้ใช้แรงน่ะ พวกหมู่เรานี่บ่ย้านอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสิให้มาค้ามาขายใช้หัวคิดใช้ปัญญาบ่ค่อยสู้ดอก
อืม เว้าง่ายง่ายว่าเรา
มัน
เราปลูกได้ แต่ว่าการตลาดนี่ก็ต้อง ก็ต้องยังอาศัยพ่อค้าคนกลาง
ต้องอาศัยต่อพ่อค้าคนกลางคือเก่า
เพราะว่าคันมันจำนวนหลายเราก็ออกบ่ได้จั่งซี้เนาะ
แม่นครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็น
อืม
เฮ็ดเป็นกลุ่มเนาะ เฮ็ดเป็นกลุ่มเป็น
จ้ะ
network เราสามารถอันนั้นกัน แต่ว่าจั่งใดเขาก็มีเส้นทางของการค้าของเขาอยู่ดี คันซั้นพ่อค้าคนกลางเขาก็อยู่บ่ได้
แม่น
เขาก็ต้องค้ากำไร เขาจับมา เราก็ได้ส่วนเล็กส่วนน้อย แต่ว่าระยะเวลาที่มันอยู่นำเรานั้นมันหลาย เขาเอาไปขายแค่สองมื้อเขาก็ได้ส่ำคนปลูกแล้ว
อืม แม่น
อืม
บัดนี้ถ้าสมมุติว่าพี่น้องอยากมาเล่นนำ อยากมาซิมจั่งซี้ขายให้เพิ่นบ่บัดนี้
มาซิม ขาย
ขายเนาะ
แม่น
ขาย
ครับ แล้วแต่ซื้อน้อยซื้อหลาย
ซื้อน้อยก็ขาย
คันซื้อเออ ซื้อน้อยก็ขาย
ซื้อหลายก็ขายคือเก่า
ซื้อหลายก็ขายคือเก่า
ราคาพี่ราคาน้อง ราคามิตรภาพ
แม่นครับ ตอนนี้ขายอยู่หน้าสวนนี่คือกิโลละหกบาท
จ้ะ
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา
อืม
ครับ แต่ว่าคันให้เอาไปส่งนี่ก็กิโลละสิบบาท ก็อยู่ในเขตบ้านเรานี่ล่ะ
อืม นี่สิได้ซิมบักโมล่ะพี่น้อง สิได้ซิมบักโมหวานหวานจ้ะ
<laughs>
บักโม เขาเอิ้นว่าบักโมน้ำหมักไส้เดือน
อืม ฮอร์โมน
ฮอร์โมนไส้เดือน
ครับ เอามาผสมกับอย่างอื่นนำ
มาผสมกับอย่างอื่นก็มีปุ๋ยแหน่
มีหลายหลายตัว
มีหลายหลายตัว
แต่ว่าเว้าง่ายง่ายว่าเป็นสาร สารเคมีปลอดภัย
อืม
เขาเอิ้นว่าเป็นสสารพวกพืชต้องการ
แต่ว่าก็ปลอดภัย บ่ บ่แม่นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราคุยกันเดะตอนเขาเกิดมาใหม่ใหม่
จ้ะ
เกิดมาปุ๊บนี่เราถามเลยว่าเจ้าอยากกินหยัง เพิ่นก็บอกว่าอยากกินไนโตรเจน
อืม
เอาให้กินเพิ่นก็วืบวาบวืบวาบขึ้นมานี่ คือจั่ง คือจั่งเครือมันนี่รุ่น มัน มัน มันเกือบศอกพู้นเดะ
อืม
เครือแตงโมพวกนี้
เผื่อมันสิ อั่น เป็นหน่วยเป็นหมากให้เราเนาะ
อายุแปดสิบมื้อแล้วเดะนี่ สิร้อยวันแล้วเดะนี่
บ่ อืม
นี่ ประมาณศอกหนึ่ง
หลีกเด้อ หลีกเด้อ ผู้แบกบักโมหนักเดะนั่น
แล้วก็สิถิ้มใส่
<chuckles> เขาสิถิ้มใส่ เขาสิทำท่าเตะสะดุดเดะ <chuckles>
มานั่งเว้าอยู่นี่บ่เลาสิว่า
ว้าย นั่งเว้าอยู่นี่บ่ เขาสิว่าได
หมู่แบกสิตายแล้วว่าซั้น
อืม บัดนี้ยามเราอันนั้น เราได้สมดอกเพิ่นบ่น้อ
บ่สมครับ
ปล่อยเลยแม่นบ่จ๊ะ
ปล่อยเลย
ปลูกแบบขี้คร้านอีหลีตั่วหนิ
เพราะว่าเรา เราให้ธาตุ เราให้ธาตุแคลเซียม แคลเซียมนี่มันสิเฮ็ดให้ดอกเขาผสมพันธุ์กันเอง ซึ่งพันธุ์ทำอัพนี่เขาตัดต่อมาให้เป็นกะเทยแล้วเดะนี่ เป็นหยังมันคือดก
อืม อืมคือกันกับ
มันผสมพันธุ์กัน
คือกันกับ อั่น บักหุ่งกะเทยนี่ล่ะเนาะ
แม่น อับสปอร์ปกตินะมันจะฟุ้งในระยะส่ำนี้ นี่ดอกผู้ดอกตัวผู้ แต่ว่าถ้าเราเอาพันธุ์นี้มา มันจะ มันจะฟุ้งขนาดนี้นะ
อืม
ครับ เวลาลมโชยมายามมื้อเช้า โมงหนึ่งสองโมงจั่งซี้ เพิ่นก็สิไปผสมกับดอก ดอก ดอกตัวเมีย
เพิ่นสิ อั่น ผสมกันเองเพิ่นโดยที่เราบ่ต้องไปจับดอกผู้ดอกเมียไปใส่กันเลย
อืม บ่คือโบราณ
อืม บ่คือโบราณ
ง่ายง่าย อัด อัดแคลเซียมเข้าไป ช่วยคือ
อืม
ให้ปุ๋ยฮอร์โมนไส้เดือนเข้าไปอีก ฮอร์โมนไส้เดือนนี่ฉีดนี่มันสิต่างตาสามมื้อ คือว่าง่ายง่ายว่า
อืม
ถ้าผมเอามาฉีดนี่ อีกสองสามมื้อมาถ่ายรูปนี่ มันสิบ่เป็นหน้าตาจั่งซี้เดะ
อืม
ใบมันสิกลับคืนมาคือเก่า
เว้าง่าย
กลิ้งกลิ้งกลิ้งขึ้นมา
เว้าง่ายง่ายว่า อาหารเขาเพียงพอจั่งซี้เนาะ
ครับ มันแข็งแรง
อาหารเพียงพอ
สร้างความแข็งแรง ส่ำว่าเด็กน้อยได้กินวิตามิน
อืม เข้าท่า เข้าท่าค่ะพี่น้อง คันผู้ใดคิดว่าอยากลองลอง ทดลองปลูกเบิ่ง ก็
มาถามก็ได้
ถาม ก็มาถามผู้เพิ่นปลูกก่อน
ครับ แต่ว่าเวลาเราขายหน่วยมันนี่โคตรลำบากเลย ครับ
แม่นแท้คันถูกช่วงที่ว่าเป็นเทศกาลก็ไคแหน่เนาะ
แม่นครับ คือผู้บ่าวคือผมจั่งซี้
คันถูก
เป็นบ่าวนี่บ่มีลูกบ่มีเมีย บ่มีเมียขายนี่อายเดะ
เออ
สิเอาบักโมไปขายไปเร่ขายนำตลาดนำหยังนี่อาย สิไปขายจั่งใดล่ะ
ผู้บ่าวเฮ็ดบ่ได้
แต่ผมมันบ่แม่นผู้บ่าวธรรมดาบาดนี้ ผมผู้บ่าวผีบ้า
<laughs>
เอาขึ้นรถไปคืนนี้ก็เข้าวารินขาย
ขายเลยบ่
ขาย
โอ้ ผู้บ่าวรุ่นนี้ผู้บ่าวบ่อาย
บ่อาย จักหน่อยก็ตาย
<laughs> อายก็ตายติล่ะว่าติ ข้อยคือสิกินเบิดบ่
เสียดายไหม
<chuckles>
ตากแห้ง
เสียดายเนาะโอ้
คันสิตากแห้งก็จัก
ตากแห้งบ่ได้คือบักพริกเนาะ
มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันหั้นได้น้อย
<laughs>
<laughs>
อา โอเค ขอบคุณมาก ๆค่ะ ขอบคุณน้องสุรพล
ครับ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 
แสนทวีสุขค่ะ
ครับขอบคุณหลายหลายครับ
ค้าได้ขายหมาน
จ้า
พี่น้องอยากมาอุดหนุนก็มาเด้อจ้า พิกัดอยู่นี่ล่ะ ทุ่งนาบ้านโคกเที่ยง
บ่กรอบบ่หวานพ่อค้าสิให้หอมแก้ม
แอนสิบสองจ้ะ แอนสิบสอง บ่กรอบบ่หวาน เอามาส่งคืนว่าซั้น
บ่ บ่ พ่อค้าสิให้หอมแก้มส่งคืนบ่ได้
<laughs>
คันส่งคืนจักสิเอาเงินไสให้หั้นนะ
<laughs> คันบ่หวานบ่กล้าสิหอมแก้ม อา ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆจ้าสวัสดีจ้า
ครับ หมาก
วิธีสังเกต สังเกตแนว
หมากสุกมัน ขวนมันสิใส ขวนใสมันสิขึ้นร่อง ขึ้นร่อง สี สีผิวเพิ่นนี่เพิ่นสิ เพิ่นสิมัน มันวาว เสียงนี่สิแน่น อืม หมากดิบเด้อ อือ จ้ะ